ทานของเราเริ่มทานแล้วจ้าหยิบแล้วหยิบแล้วใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วจ้า เมื่อนี้วัดข้างนอกเพิ่นมีพระป่าเขาก็เลยเอ็ดข้าวมันไก่ไปลงทานนำเนาะเมื่อนี้เนาะวันนี้เราจะไปทำบุญจ้าที่วัดข้างนอกส่วนลังที่เป็นสามสามลังนี่หันเป็นน้ำส้มจ้าน้ำส้มเกล็ดหิมะเพิ่นสั่งเนาะเขาก็เลยเอาไปส่งเพิ่นนำเฮาสิมาวัดวัดเดิมเนาะวัดที่เขาเคยมาประจำคือสายวัดป่าสายธรรมยุทธ์เนาะ เพราะว่าเพิ่นเอ็ดเอ็ดอย่างก็เอ็ดผ้าป่าได้เนาะ
ครับไอ้ป่า
วันนี้
แต่ฝนตกบรรยากาศก็ได้
เพิ่น ฝนตกจ้ะฝนตกฝนตก <laughs> ฝนตกแห้งๆตั้งแต่เช้าแล้วนี่แหละค่ะวัดนี้แหละจ้า คนก็มาเริ่มมาหลายแล้วจ้ะ คนมาหลายแล้ว โอ้โหขยับเข้ามาข้างในด้วย ขยับขยับเต็นท์เข้ามาทางในเลย มาแล้วถึงแล้วจ้า อันนี้ลงทานคนสวยเพิ่นมี สังขยาโอ้เป็นตะคักขนาดพี่น้องนะคัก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  อันนี้ก็ขนมชั้น นี่อ่าคักคักคัก คักขนาดส่วนของเราก็เป็นข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ ทานเต็มที่เลยวันนี้
ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
อ่าส่วนทางในคนก็กำลังเตรียม งานอยู่จ้ะ ไม่ออกนี่อย่างคนก็สิอยู่ทางในคนบนเลย วันนี้พี่เฟื่องไม่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้วเป็นอะไรคะ ทำไมไม่ไปโรงเรียนลูก ฮะ อ้าวเอาลงเอาขนมพี่บูมากินแล้วเหรอ เหรอ อยากกินข้าวเหรอ เป็นไงตะโก้ยเป็นไงหน้าที่ของตะโก้ยก็คือเอา คุณเอาถุงใส่ เป็นไงพี่จ่า
ครับผม
ตักให้มันพอดีพอดีหน่อยนะ
ตั้งครับสองขีดพอดี
<laughs> สองขีด กาแล้วสองขีดพอดีเนาะอันนี้ก็คือโรงทานของเราใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะหมดแล้ว เฮาสิเอ็ด
อย่างนี้เนี่ยมันดีนะ
เฮาสิเอ็ดวางไว้เลยให้เรียบร้อยเวลาคนลงมามันกะคนก็สิยิบไปยิบไปเลยเนาะแต่เวทเป็นไงวันนี้เป็นไง ได้บุญเต็มที่
เออ สึกอิ่มบุญอิ่มแต่เมื่อคืนนี้แหละบุญ
อิ่มบุญ <laughs>
สูงสูง
ส่วนทางนี้ก็เป็นข้าวมันไก่แพ็คไว้เลยเฮาสิแพ็คไว้เลยจังน้อยเวลาเพิ่นลงมาเฮาก็ทานเลยยิบเอาไปยิบเอาไปมันก็เป็นง่ายสำหรับ คนที่มาเอาก็ง่ายเนาะ เพิ่นบ่อยากกินอยู่นี่เพิ่นก็เอาไปกินอยู่ที่บ้าน เอาที่เฮาทำนี้เราเรานับน้ำจิ้มหรือยังว่าพอดีหรือเปล่านี่
นี่นี่นี่คนชิมข้างหลังนี่อร่อยแล้วบอก
คนสวยเอาอะไรมาทานคะวันนี้
ขนมชั้นค่ะ
อุ้ยมันนะขนมกับกับคนทานนี่อุ้ยคือการคัก สวยเหมือนกันจ้ะคุณ โค้ดแฮกกับพี่จ่าเพิ่นไอจ่าเพิ่นมาอีกแล้ว จานทหารจ่าทหารบกเพิ่นว่าเพิ่นสิมายกไอ้ข้าวมันไก่ซอยเพิ่นว่าป้าดหากันนอนตื่นป้านี่เฮ้ยเป็นผู้บ่าวจังได๋หากันนอนตื่นเดี๋ยวได้สัมภาษณ์ดิทหารบกนี่
ไอ้ปรึกษาครับไอ้ปรึกษา
เฮ้อปรึกษา
ครับ
ข้าฝันอันนั้นบ่ถือหาผู้สาวอยู่บ่คือนานมาฮอแท้ <laughs> มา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 นี่แหละก็คือ โรงทานของเราแล้วก็โค้ชแฮกก็มา อันนี้จ่าทหารบก อันนู้นเสื้อขาวตรงนู้นอีกจ่าทหารเรือเออเรามีทั้งสองเหล่าทัพเลยนะวันนี้มาทำบุญวันนี้ เพิ่นมาสาเพิ่นก็เลยยังมีส่วนรวม โค้ชแฮกเพิ่นยังมีส่วนรวมเพิ่นว่าเพิ่นมาสา เออมาทั้งทีก็อยากทำบุญหน่อยเนาะ อันนี้ไอ้จ่าทหารเรือ พูนไอ้จ่าทหารบกอันนี้สองเหล่าทัพเลยวันนี้มาทำบุญกัน ตอนนี้เพิ่นก็ขนอาหารแนวกินที่พระเพิ่นไหลเสร็จแล้วลงมาไว้ข้างล่างเนาะ ให้แม่ออกเพิ่นมากินข้าวร่วมกันอยู่ข้างล่างจ้า ส่วนต้นนี้ก็เป็นผลไม้พวกนะฟ้ากับของหวาน อุ้ยน่ากินน่าทาน เต็มเลย อันนี้เป็นโต๊ะผลไม้ แล้วก็ขนมหวานยังมีอีกยังมีอีกอันนี้ก็เป็นขนมหวาน เพียบ อือหือข้าวต้ม แล้วก็เค้กก็มี เค้กก็มีเออข้าวต้มก็มี น่ากินมาก กล้วยทอดก็มี เต็มเลยจ้าวันนี้เต็มเลย อันนี้ก็เป็นขนมหวาน ส่วนโต๊ะนี้ที่เป็นกับข้าวพุ่นนะ ข้าวกะติบักใหญ่ แนวกินอันนี้คือเป็นแนวกินอันนี้ซุปซุปขนุนเนาะ ซุปขนุนขนุนบ่แล้วก็มีอย่างไร
เอาเปิดให้ เอาเปิดให้
โอ้โห
เอาเปิดให้
อันนี้แกงไตปลาอันนี้ยำรวมมิตร มีหลายอันหลายอย่าง
เอา
อันนี้อะไรเนี่ยแกงหน่อไม้รอบหลอยฮาดมีเบิดมีเบิดทุกอย่างเลยเนี่ย
เอาเบิดแล้วบ่
มีผลไม้เต็มเลยเออ แนวกินเต็มเลยอันนี้คืออย่างเนี่ย
พะแนงไหม
พะแนงหอมขนาดเลยพี่น้อง
นี่นั่นล่ะ ซุปหมักลิ้นไหม
หอมไหนดูดิดูซุปบักลินไม้ดิ
ก้อยก้อยบักลิ้นไหม
โอ้ก้อยบักลินไม้เพื่อนว่า อันนี้คือก้อยหมากลิ้นไม้
อืม
หมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นไม้พี่น้องหุ่นมีแต่แซ่บๆหุ่นนะอันนี้คือก็คือ
มาที่กับ ลาบปลา
ลาบปลา
ปลาร้าผัด
สิ่งสำคัญเด้อนี่เด้อนางเอกก็คือ ปลาร้าสับเฮ้ย
ปลาร้าทรงเครื่อง
ปลาร้าทรงเครื่องเนาะปลาร้าทรงเครื่องเขาเอิญ หลายคักหลายหลายหลายแนวกินหลาย อันนี้อะไร
แกงหวาย
แกงหวายอันนี้แกงหวาย มีทุกอย่างเลยมีทุกอย่างเลย
เอาเอาเอาฝาปิดไม่ถือไว้ฝาหม้อ
ของเล็กของน้อยแล้วก็โต๊ะตรงนู้นเป็นขนมหวานโต๊ะตรงนี้เป็นกับข้าวเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็สิลงมาลงมาจากข้างบน รับศีลรับพรเสร็จแล้วก็สิมากินข้าวร่วมกันอยู่แถวนี้ วันนี้คนก็ทยอยทยอยลงมาละ เพิ่นรับศีลรับพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ลงพื้นเร็วลงพื้นเร็ว
มาแล้วค่ะ มาแล้วจ้า คนทยอยทยอยมาละ
พี่น้องหน้าใช่เขาจะตื่นหมด
อ่ะ อ่ะจับใส่ถุงให้เพิ่นเสร็จนะอันนั้นให้เพิ่นได้แฮกใส่ถุงแล้วก็ใส่อะไรนะ ใส่น้ำจิ้มให้เรียบร้อย แล้วก็จะเริ่มใส่ถุงแล้ว ใส่ถุงแล้วก็เอาน้ำจิ้มใส่ น้ำจิ้มใส่ด้วย หยิบเลยค่ะ หยิบเลยค่ะ อันนี้ก็คือคนทยอยลงมาแหละ
เขาจะเอา
ข้าวมันไก่หยิบใส่กล่องเลยค่ะ หยิบใส่ถุงเลย แล้วก็เอา ใส่นี่ใส่อะไรนะ น้ำจิ้มให้เรียบร้อย ไอ้จ้าเราเอ็ด หยิบแล้วหยิบแล้วใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วจ้า หยิบได้เลยนะคะ หยิบได้เลยนะคะ น้ำจิ้มมีนะคะ เอาให้ทุกคนนะคะ อยู่นู่นจ้าอยู่นู่นจ้า หยิบได้เลยค่ะ
เอามาใส่ เอาเลยเออเพราะว่ามัน
อาจะหมดแล้วจะหมดแล้วอ่ะรีบรีบรีบเข้านะคะใกล้จะหมดแล้วจ้า
แค่นี้แค่ แค่แค่นี้นี่กัน
หยิบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ ข้าวมันไก่หมดแล้วค่ะ ส่วนทางนี้เพิ่นลงมาแล้วเพิ่นก็สิมาหยิบเอาหยิบเอา แล้วก็มากินข้าวร่วมกันจ้ะ ได้บุญหลาย ทำบุญเสร็จแล้วก็มากินข้าวรวมกัน
วิวไอ้ ข้าวมันไก่อีก